ข้อ14เรื่องภิกษุสองสหาย ถึงแม้ว่า นรชนจะกล่าวสอนพุทธพจน์ได้เป็นอันมาก แต่เป็นผู้ประมาท ไม่ปฏิบัติตามพุทธพจน์นั้น เขาย่อมเป็นผู้ไม่มีส่วนแห่งสามัญญผล ดุจคนเลี้ยงโคได้แต่นับโคของคนอื่น แต่ไม่มีส่วนแห่งปัญจโครสฉะนั้น ถึงแม้ว่านรชนจะกล่าวสอนพระพุทธพจน์ได้เพียงเล็กน้อย แต่เป็นผู้ประพฤติตามทำตามสมควรแก่ธรรมอยู่เนืองๆละราคะโทสะโมหะได้แล้ว มีสัมปชัญญะ มีจิตหลุดพ้นดีแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกนี้หรือโลกหน้า เขาย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผลพอเท่านี้ก่อน ลองหาขั้นหน่อยนะ ลองนั่ง เรียบร้อย เรียบร้อยของเรานี่แหละ สำรวมไว้ รักษาจิตไว้ ใจมั่นคงไว้ก่อน ทำอย่างนี้แหละ ทุกคนทำได้ฝึกได้ ทำสักระยะหนึ่ง บางคนสงบเลยนั่นคือยุติ ที่ปรมัตถ์ ลงที่สติบางคนนิ่งเลยคนนั้นลงที่สมาธิ บางคน เหนือกว่านั้นคือไม่มีตัวตนเลย ลงที่ปัญญา พอเท่านี้ ก่อน อย่างที่เรียกว่าเป็นของเฉพาะตน ใครถึงไหนจะอยู่ตรงนั้น ถ้าทำกิจศีลดีเขาจะส่งมาสมาธิ ถ้าศีลด้วยสมาธิด้วย ที่คนนั้นได้แล้วจะส่งถึงปัญญา นี่คือเป็นของเฉพาะตน เฉพาะตนไม่ได้หมายความว่าต่างคนต่างทำต่างคนบอกได้แล้วไม่ตรงกันเลย นะอันนั้นมั่วละ เป็นของเฉพาะตนคืออะไร คนได้เขาจะอยู่ข้างในเขา แต่จะตรงกับเขาว่าพูดกันรู้เรื่อง ถ้าไปเจอคนได้แค่เดียวกันจะรู้ว่าพูดกันแล้วมีความสุขมากมันใช่เลย อย่างนี้จึงมี การเปรียบเทียบได้3อย่างใช่ไหมคือเราเสมอเขา เราดีกับเขารู้ว่าพูดไปพูดมาเนี่ยเขาขั้นนี้แต่เราขั้นนี้ กับ เขาเหนือกับเราเรารู้ว่าพูดกันรู้เรื่องแต่พอถึงเวลาหนึ่งเขาพูดเราไม่รู้เรื่องแล้วเราตามเขาไม่ได้แล้ว ก่อนหน้านั้นยังตามเขาได้อยู่พอเขาพูดพลิกคำนี้เราตามเขาไม่ได้นี่คือคนที่เหนือเรา อย่างนี้ก็จะต้องโกหารว่าบางคนเราคบกันบางคนล่ะเราเอื้อเฟื้อเขาเพราะรู้ว่าเขาได้ขั้นนี้ เอื้อเฟื้อคืออะไรเราจะดึงเขาให้ขึ้นจากขั้นนี้มาขั้นนี้ได้ บางคนเราต้องเคารพเขาเพราะอะไรรู้ว่าเขาเหนือเราเขาจะดึงเราได้ นี่คือคนคบกันแบบนี้เรียกว่าสหธรรมิก ปฏิบัติธรรมะร่วมกันแต่มีสามระดับนี้ มีสามระดับนี้คือ เสมอกันเราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเรา อันนี้พูดถึงเรื่องสภาวะนะแต่ส่วนบัญญัติว่าเราดีกว่าเขาเพราะอะไรเพราะอะไรซึ่งเป็นทิฏฐิมานะอันนี้เราไม่เอา ไม่ได้ว่าประเด็นนั้นประเด็นนั้นยิ่งมากกว่าก็ยิ่งเป็นโทษไม่เอาอย่างนั้น อย่างนี้ใช้คำว่าสหธรรมิก ธรรมะคืออะไรคือศีลสมาธิปัญญาสหะคืออะไรก็มาด้วยกันกับด้วยกันนี่แหละ ร่วมกันนี่แหละอยู่ที่เดียวกันนี่แหละฟังอย่างเดียวกันทำอย่างเดียวกันนี่แหละแต่มีสามอย่างคือ เรากับเขาเสมอกันเราเหนือกับเขาเขาเหนือกับเรา วางจิตให้ถูก วางตนให้ถูกก็เป็นความดีเป็นความถูกต้อง เพราะฉะนั้นอย่างที่เราฟังไปฟังไปที่เราเรียนธรรมะไปจำไปจำไปคืออะไร เรานับโคไว้ ตอนเรียนน่ะเรานับโคใช่ไหม ที่นับไปทุกวันทุกวันน่ะเกิดตอนเช้านับ พอตอนเย็นเอ๊ะเมื่อเช้าเรานับไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วตอนเย็นเข้ามาอ้าวตรงก็เปล่าไม่รู้เพราะเราลืมไปแล้วเมื่อเช้านับไปเท่าไหร่ มีวันนั้นไหม มี ตกลงมันหายหรือไม่หายรู้ไม่รู้ ไม่รู้เพราะอะไร มันลืมไปแล้ว วันนั้นมี แล้วเกิดไปถึงวันหนึ่งเอ๊ะโคใครเลยเนี่ย เอ๊ะเราต้องนับด้วยเหรอเนี่ยแต่ทีนี้ยิ่งยุ่งกันไปใหญ่เลย ลืมงานตัวเองแล้วเฮ้ยเราเป็นลูกจ้างนี่นะเราเลี้ยงโคเนี่ยนะ มองไปมองมาเรางงแล้ว งานเราอยู่ตรงไหน วันนั้นจะมี เรากินข้าวยังวันนั้นจะมี เฮ้ยบ้านใครเนี่ย เฮ้ยคนนี้ใครแล้วเนี่ย มีไหม มีญาติต้องมาฉันเป็นญาตินะ จูงเอาเชือกก็เดินไป ตักข้าวกินนะเอากินก็กิน บางคนมีอย่างนั้นน่ะ เราที่นับไปไปอยู่ไหน ลอยไปกลางอากาศแล้ว แต่บุญไม่ได้ไปไหนนะบุญที่นับมาเนี่ยมีขอให้เป็นบุญจริงมีแต่ถ้าจะจำแบบสัญญาแบบทิฏฐิมานะ ไม่มีนะ ความจำก็หายนะบุญก็ไม่ได้ก่อไว้นะ เพราะฉะนั้น ตอนนับตอนศึกษาธรรมะ นอบน้อมไว้เคารพไว้เป็นบุญ ตั้งสติตั้งจิตรับรู้ไว้เป็นบุญทำอย่างนี้บ่อยๆความเข้าใจธรรมะเป็นบุญแต่บุญระดับไหน นับโคนะ พอหยุดนับกิเลสก็จรเข้ามาได้นะ แต่ส่วนเจ้าของโค เจ้าของโค เจ้าของโคนี่นับทุกวันไหม นับเช้านับเย็นไหม ไม่ต้องนับนานๆนับทิ้งยังเป็นตัวเลขนี้หรือเปล่าไปถามคน ที่เป็นลูกจ้างเลี้ยงโค จำนวนยังเท่านี้หรือเปล่า ไปถามเป็นระยะระยะ แต่ลูกจ้างต้องนับตอนเช้าและตอนเย็นให้ครบเจ้าของล่ะ7 วันถามทีก็ได้10 วันถามทีก็ได้เดือนหนึ่งถามครั้งหนึ่งก็ได้อย่างเท่าเดิมไหม นี่คือความต่างกัน เจ้าของโคนับแบบสบายใจ ไม่ต้องพะวงเหมือนกับ ลูกจ้างเลี้ยงโค หายไปตัวหนึ่งไม่ได้ต้องนับทุกวัน ทีนี้มี ในสมัยพุทธกาลที่ว่า ในหัวข้อนี้ว่าภิกษุสองสหาย สองสหายเป็นอย่างไร คนหนึ่งไปทางคันถะ ธุระ คนหนึ่งไปทาง วิปัสสนาธุระ คันถธุระเป็นอย่างไรศึกษาไปศึกษาไปเล่าเรียนไปเล่าเรียนไปวันเดือนปีก็ผ่านไปพอ10 ปีเข้า เป็นอาจารย์เข้าได้ไหม ได้แล้วพอ20 ปีเป็นอาจารย์ใหญ่ไหม เป็นได้แล้วเป็นเจ้าสำนักได้ไหมได้ เก่งกาจแล้วไหม อันนี้ไม่รู้ มีลูกศิษย์มากไหม มาก เป็นร้อยไหมเป็น วิปัสสนาธุระลูกศิษย์เยอะไหม แรกๆไม่มีใช่ไหม พอเริ่มได้ล่ะพอมีแต่จะไปมากแบบคันถธุระนั้นน่ะ ไม่ได้ ทีนี้วิปัสสนาธุระถึงอรหันต์ ลูกศิษย์ต่อลูกศิษย์ก็รู้นี่อาจารย์ของเรานั่นอาจารย์ของเขา ทีนี้ พระคันธธุระจะมาหาพระวิปัสสนาธุระ พระพุทธเจ้าทรงรู้ พระคันธธุระนี้จะมาเบียดเบียนบุตรของเรา ถ้ามาเบียดเบียนบุตรของเราจะต้องลงอบาย เบียดเบียนยังไง ขอโทษไปก็เบียดเบียนกันยังไงชกต่อยกันใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ พระเขาเบียดเบียนกันยังไง คนมีวิชาเบียดเบียนคนไม่มีวิชายังไง ลุกให้เขาโจรตอบด้วยคำพูด ไปถามเขา เข้าใจ คำนี้ไหมเข้าใจคำนี้ไหมนี่เป็นยังไงนี่เป็นยังไงนั่นคือลุกลาน ด้วยคำพูด ที่ถ้าเขาตอบได้ก็จะหาคำพูดใหม่ลุกใหม่จนเขาจะจนนี่คือเจตนาเบียดเบียน ที่ถ้าไปลุกกับพระอรหันต์นะ จะไปนรก พระเจ้าทรงรู้มาขวางเองเลย พระเจ้าอยู่ตรงกลาง มานั่งตรงกลางสองคนอยู่คนละข้าง พระเจ้าถาม พระวิปัสสนาธุระ ถามอะไร ฌานสมาธิตอบได้พระเจ้าสาธุ พระเจ้าถามคันถธุระถึงสมาธิ อ้าวเราเรียน สมาธิมาแล้วเนี่ยใช่ไหม จิตดวงไหนเป็นสมาธิ รูปฌานรูปฌาน เราเรียนรูปฌานมาแล้วใช่ไหม ชื่อจิต ที่ตรงกับสมาธิคืออะไร ลองเรียกชื่อจิตมาดิ เราท่องมาเยอะแล้วนี่เราก็ท่องต่อนี่ ว่ามาวิตกะ วิจาระปีติสุขะเอกคตาสหิตัง ปัทมชานะ กุศลจิตตังวิปากจิตตังกิริยจิตตังจบ ตอบได้ไหมตอบงี้ได้ไหม ตอบงี้กับผู้เจ้าไม่ได้ ผู้เจ้าถามสมาธิเป็นไงท่องไปเลย เดี๋ยวเทวดาก็ตีหัวหรอก ก็เงียบดิ เงียบดิ แล้วลูกศิษย์ตั้ง500พอพระเจ้าถามจิตดวงเดียวเงียบเพราะอะไรไม่กล้าตอบ ทำไมไม่กล้าตอบ หาไม่เจอคืออะไร ทำไมหาไม่เจอนับอย่างเดียวตลอดไม่เคยกินปัญญาโครสเลย จะอธิบายได้ยังไงอร่อยอร่อยยังไง วิปัสสนาตอบได้ไหม รูปังอนิจจังใช่ไหมตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ พุทธเจ้าถามพระวิปัสสนาธุระตอบได้ถามคาถาธุระตอบไม่ได้ มรรคผล ทรงถามพระวิปัสสนาธุระตอบได้ทุกมรรคทุกผล ถามคันถธุระ เราเรียนโลกุตระจิตมาแล้ว เราจะตอบแบบนี้ไหม ไม่กล้าตอบหรอกที่เรียนมา ที่สอนไปเนี่ย ที่สอนลูกศิษย์ว่าโลกุตระจิตชื่อนี้เวลาที่พระเจ้าทรงถามเราไม่กล้าตอบคำนี้หรอก เรียกว่าตอบไม่ได้ ปรากฏ ภิกษุฝ่ายคันถธุระไม่ได้รับการสาธุใดๆทั้งสิ้นมีอย่างเดียวตอบไม่ได้พระเจ้าข้าตอบไม่ได้พระเจ้าข้า ฝ่ายพระวิปัสสนาธุระตอบได้ตอบได้ ไม่ใช่ท่องมาตอบ ตอบด้วยความเข้าใจ พอเป็นอย่างนี้ล่ะลูกศิษย์ของฝ่ายคันถธุระไม่พอใจ ทำไมผู้เจ้าทรงสาธุการสาธุการผู้ที่ไม่ได้เรียน แต่อาจารย์เราอะเป็นผู้เชี่ยวชาญทำไมพระเจ้าไม่สาธุการเลย พระเจ้าตรัสคาถานี้ เชิญอ่านอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่า นรชนจะกล่าวสอนพุทธพจน์ได้เป็นอันมาก แต่เป็นผู้ประมาท ไม่ปฏิบัติตามพุทธพจน์นั้น เขาย่อมเป็นผู้ไม่มีส่วนแห่งสามัญญผล ดุจคนเลี้ยงโคได้แต่นับโคของคนอื่น แต่ไม่มีส่วนแห่งปัญจโครสฉะนั้น ถึงแม้ว่านรชนจะกล่าวสอนพระพุทธพจน์ได้เพียงเล็กน้อย แต่เป็นผู้ประพฤติตามทำตามสมควรแก่ธรรมอยู่เนืองๆละราคะโทสะโมหะได้แล้ว มีสัมปชัญญะ มีจิตหลุดพ้นดีแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกนี้หรือโลกหน้า เขาย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผลพอเท่านี้ก่อน นี่คือคำตอบของพระพุทธเจ้า ที่ว่าเพราะเหตุใด ทรงสาธุสาธุ พระวิปัสสนาธุระ อย่างนี้เรียกว่าเข้าถึงสภาวะ เห็นแจ้งสภาวะ ดังนั้นผู้ที่ถึงสภาวะต้องตอบได้ จะไปบอกว่าเป็นปัจจตังเฉพาะตนเฉพาะตน แล้วพูดไม่ได้นั้นไม่ใช่ เพียงแต่ว่าการตอบได้ดีมีขอบเขตนะในที่นี้คือพอพระพุทธเจ้า ทรงถามเขาตอบได้เพราะมีคำที่เป็นพุทธพจน์เนี่ยที่พระเจ้าสื่อนำมาว่าเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรเขาอธิบายได้ ถึงสิ่งที่ท่านได้ แต่ข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าไปเจอใครแล้วก็มาถามว่าท่านที่ท่านได้คืออะไรคืออะไรไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะ กรณีนี้คือ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงรู้ทรงเห็นอยู่แล้วนะแล้วเขาก็ได้เพราะฉะนั้นสื่อกันได้แน่นอน แต่ถ้าไปตรงไปเจอพระคันธทุระซึ่งพระคันธทุระเนี่ยไม่ได้สภาวะผู้เจ้าทรงสื่อใดๆก็ตามเขาจะสื่อความเข้าใจของเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เข้าใจ เขาจำ ดังนั้นผู้ที่ถึงสภาวะที่ว่าตอบได้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าตอบกับทุกคนได้นะ เพราะถ้าไปตอบกับคนไม่รู้เรื่องไม่ได้คำศัพท์เลยไม่ได้เฉพาะเลยเนี่ยก็พูดกันไม่รู้เรื่องนะ เอาที่อย่างใกล้ๆเราอ่ะสมมติว่าเราถ้าเราถึงสติใช่ไหมจิตเราก็สงบเรามีความสุขมากเดินแล้วเป็นแบบนี้เลย แล้วไปเจอคนที่เขาไม่รู้อะไรเลยอ่ะ แล้วก็ถามเนี่ยไอ้ตอนเดินคุณเป็นยังไงคุณคิดยังไงคุณได้ยังไง เดี๋ยวนี้บางครั้งเราอาจจะตอบเขาไม่ได้นะไม่รู้จะพูดกับเขายังไงให้เขาเข้าใจ แต่ถ้าเราก็ถึงสติเพื่อเราก็ถึงสติคุยกันคือตอบกันได้ ต้องระดับนี้นะคนคุยกันรู้เรื่องนะ แต่ถ้าเพื่อเราถึงสติเราบอกเราถึงแต่คุยกันไม่รู้เรื่องเลย ถ้าเขาถึงจริงเราก็ไม่ถึงจริง ถ้าเราจริงเขาก็ไม่จริง มีสองอย่างนี้ เหมือนกันบางคนบอกเขาถึง วิปัสสนาแล้วถ้าเกิดเราถึงนะ ปรากฏพูดคุยแล้วไม่รู้เรื่องกันเลยมันไปคนละทางเลยไม่มีโอกาสจะจ่อก็ได้เลยจะรู้เรื่องกันเลย ถ้าเขาถึงเราก็ไม่ถึงหรอกถ้าเขาถึงถ้าเราถึงก็ไม่ถึง ถ้าถึงด้วยกันจะพูดกันรู้เรื่อง หรือแม้เอาขั้นต้นเนี่ยใช่ไหมศีลสังวรเนี่ยขั้นพื้นๆเลย สมมติว่าเราเป็นคนเรียบร้อยนะเดินก็เรียบร้อยทำงานก็เรียบร้อย แล้วเราไปเจอเพื่อนเราที่เขาเรียบร้อยเราจะรู้ไหมว่าเขาเรียบร้อยรู้ ถ้าเขาไม่เรียบร้อยเขารู้เรารู้ไหม รู้คนนี้ไม่เรียบร้อยแล้วเขารู้ไหมว่าเราเรียบร้อย ถ้าเราเรียบร้อยเราจะรู้ว่าใครเรียบร้อยใครไม่เรียบร้อย ถ้าคนไม่เรียบร้อยจะไม่รู้ว่าใครเรียบร้อยและใครไม่เรียบร้อย ถ้าเราเกรงใจคน คุยกันเราจะรู้ว่าคนนี้คุยแบบเกรงใจคนนี้คุยแบบไม่เกรงใจ ถ้าเราไม่เกรงใจคน เราไม่รู้ทั้งนั้นเราอยากพูดอย่างเดียว เราจะไม่รู้ อย่างนี้คือสภาวะ คือสภาวะ ทุกขั้นเป็นแบบนี้หมด ถ้าเราถึงสติคือจิตสงบเราจะรู้ว่าใครถึงใครไม่ถึง และรวมถึงใครถึงจริงใครถึงปลอม อันนี้นี่จึงใช้คำว่าเหนือกว่าคำพูดไงหลอกกันไม่ได้ไง เหนือกว่าคำพูดไงหลอกกันไม่ได้ มีสภาวะรองรับ ก็ทำให้ฟังคำพื้นๆเนี่ยแต่เราจะรู้ว่าใครถึงไหน เพราะข้างในเนี่ยลึกกว่า โดยเฉพาะถ้ามาพูดมาฟังเรื่องปฏิบัติกันละไม่กี่ประโยคจะรู้เลยว่าถึงไหนถึงจริงหรือไม่จริง ถึงหรือนึกว่าถึง หลอกกันไม่ได้ ชัดที่สุดมาจากข้างใน อันนี้เป็นตัวอย่างนะเพราะว่าเราคุ้นเคยกับสิ่งนี้นะทั้งสองอย่างอ่ะใช่ไหม เราคุ้นเคยกับการเป็นผู้นับโค แล้วก็เป็นผู้ที่ได้ปัญจโครส เราต้องแยกให้ออกนะในสองอย่างนี้นะ พอแยกออกเนี่ยใช่ไหม ถ้าเวลาที่ถึงเวลาที่เราไปสอนน่ะเราก็จะสอนให้นับด้วยให้ดื่มน้ำนมโคด้วยล่ะ แต่ถ้าใจนับอย่างเดียวนับอย่างเดียวมาเหนื่อยทุกวันน่ะแล้วถึงวันหนึ่งอย่างที่บอกอ่ะมันลืมไป วันนั้นมีนะก่อนถึงวันนั้นเราต้องตรงกับคำนี้นะ คือไม่ประมาท แต่ถ้าเอาแต่นับเอาแต่นับมันตรงกับคำนี้เนี่ย นับจากข้างล่างขึ้นไปบรรทัดที่3อ่ะแต่เป็นผู้ประมาทอ่ะจะตรงกับคำนี้นะ แต่นี่เป็นคำของนักปฏิบัติใช่ไหม คือถ้าเรียนธรรมะกันอยู่ในห้องเราบอกเอ้ยเธอเป็นผู้ประมาทเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันนะ เราต้องสอนเราอย่างเดียวนะที่เรียนธรรมะเรียนธรรมะถ้าไม่ปฏิบัติเราจะตรงกับคำนี้นะเป็นผู้ประมาทนะ ดังนั้นไม่ประมาทในที่นี้คืออะไร สติสัมปชัญญะเจริญสติปัฏฐานคือไม่ประมาทไม่เจริญสติปัฏฐานคือประมาท แต่ถ้าบอกกำลังเรียนธรรมะอยู่เราต้องพูดคำว่ากุศลนะ ควรสรรเสริญนะเรามาเรียนธรรมะนี่คือเรื่องดีนี่คือบุญ แต่ถ้าบอกไม่ปฏิบัติ ต้องรอคำนี้ก่อนนะถึงจะใช้คำว่าประมาทนะ ถ้าบอกเรียนอยู่เราเรียนอยู่บอกว่าประมาทอันนี้เราพูดเร็วเกินไปนะ ต้องพูดเลยไปว่าเอาเรียนแล้วไม่ปฏิบัติสักทีไม่มีโอกาสปฏิบัติเลยถึงจะใช้คำว่าประมาทได้นะณที่นั้นณเวลานั้น พูดเร็วไปนักเดี๋ยวจะเป็นโทษ ต้องรอให้ถึงเวลาถึงคำพูด ที่จะขยายที่จะแนะที่จะทำให้ดีขึ้นก่อนถึงจะพูด จะตรงกับคำว่าอย่างพอมีผู้เจ้าตรัสรู้ใช่ไหม ผู้ฟังธรรมะกับไม่ฟังใครดีกว่ากัน ฟังเพราะฉะนั้นตอนมาฟังธรรมะเราต้องพูดยังไงดีนะที่มาเรียนดีนะที่มาเรียน พอเรียนจบ ค่อยว่ากันนะ ปฏิบัติหรือเปล่าถ้าไม่ปฏิบัติสมควรติ เรียนมาดีแล้วตอนนั้นสรรเสริญมาแล้วแต่ตอนนี้ สมควรติสมควรถูกติเพราะไม่ปฏิบัติ จะตรงนะ ถ้าไม่ฟังคือ สมควรติมาแต่ต้นเลยถ้าฟังคือสมควรสรรเสริญ ถ้าฟังจบแล้วไม่ปฏิบัติคือ ตอนนั้นไม่ได้ฟังแล้วนะตอนนั้นจบแล้วนะสมควรตำหนิ นี่ว่าเป็นข่าวๆไป ที่บางครั้งเนี่ยบางคนไปพูดเร็วนะ อย่างเวลาไปเรียนธรรมะกับเพื่อนใช่ไหมไปถามก่อนเลยเธอปฏิบัติหรือเปล่า ทั้งที่จะนั่งเรียนอ่ะใช่ไหมพอบอกไม่ปฏิบัติโอ้ใช้ไม่ได้โอ้แย่อ้าวไอ้ตกลงเราออกจากบ้านมาตั้งนานเนี่ยมาถึงโรงเรียนแล้วบอกเราใช้ไม่ได้เนี่ยนะ อันนั้นคือคนพูดเร็วเกินไปไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา ตอนนั้นต้องสรรเสริญ จะตรงกับคำว่าผู้ใดศึกษาผู้นั้นควรสรรเสริญเพราะฉะนั้นอยู่ในห้องเรียนเราต้องสรรเสริญ ผู้มาเรียน ทีนี้ดูตรง ก่อนจะจบใช่ไหม ไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกนี้หรือโลกหน้า นี่เป็นเรื่องของผู้ถึงนะผู้มีปัญญานะผู้หลุดพ้นนะจึงไม่ยึดมั่นถือมั่น คำนี้คนทั่วไปเอาไปใช้ไม่ได้นะ โลกนี้ก็คือชาตินี้โลกหน้าก็คือโลกหน้านะถ้าคนทั่วไปต้องใช้คำนี้ก่อนคือ นี่เลย สุจริตไว้ก่อนทำบุญไว้ก่อน นี่ต้องใช้คำนี้ ทำบุญบ่อยๆต้องใช้คำนี้ เพราะอะไร เพราะยังอยู่ขั้นเบื้องต้นอยู่ยังต้องการบุญอยู่ ยังต้องการการฝึกจิตอยู่การปรับจิตอยู่ แต่ถ้าจิตยังไม่ได้ตั้งมั่นเลย ที่จะหลุดพ้นไม่ต้องกล่าวถึงอะแล้วบอกว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นโลกนี้โลกหน้าชาตินี้ชาติหน้าแบบนี้ก็จะปล่อยปละละเลยคือไม่ทำบุญ ไม่ฝึกจิต ไม่ฝึกตน อย่างนี้ ไปมองสมบัติของคนอื่นแต่ตนไม่ขวนขวายให้ได้สมบัติ เมื่อก็ไปมองทรัพย์คนอื่นอ่ะคนนั้นรวยคนนั้นรวยดังนั้นเราไม่ทำงานแล้วเพราะรวยแล้วมันไม่ทำงานก็ได้ดิ แต่เรายังจนอยู่เลย นี่แสดงว่าไปมองทรัพย์ของคนอื่น แล้วทำตน เหมือนกับเป็นเจ้าของทรัพย์ นั่นไม่ถูก คำนี้ต้องถึงระดับปัญญาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นแม้ถึงกับสมาธิยังต้องใช้คำว่าเจริญไว้เจริญไว้รักษาไว้รักษาไว้ทำให้บ่อยๆทำให้เชี่ยวชาญทำให้ชำนาญให้เป็นวสียังต้องมีคำนี้เลย ก็จะตรงกับคำว่าเธอจงเจริญสมถกรรมฐานเถิด เพราะอะไรเพราะถ้าเธอเจริญสมถกรรมฐานดีแล้ว จิตจะหลุดพ้น ยังต้องใช้คำนี้อยู่พอจิตหลุดพ้นแล้ว คำตอบของคนนั้นจะมาจากข้างใน พอฟังคำว่าไม่ยึดมั่นโลกนี้ไม่ยึดมั่นโลกหน้า คนนั้นจะรู้ว่าจิตของตนเป็นแบบนี้แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าระดับสมาธินะจะมี การเปรียบเทียบว่าปัจจุบันนี้เรามีสมาธิอนาคตขอให้มีสมาธิอดีตที่ผ่านมาเรามีสมาธิ นี่คือเป็นวสีชำนาญ สมาธิเกิดต่อเนื่องตอนนี้ยังอยู่แม้ข้างหน้าตนก็รู้ว่าไม่เสื่อม นี่คือวสีชำนาญวางใจได้ เมื่อนั้นจิตจึงจะยกระดับเป็นปัญญาได้ ถ้ายังไม่ชำนาญคือสมาธิยังไม่ได้มาบ่อยๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งมั่น ยังไม่ได้เชี่ยวชาญ อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านั่นยังไม่ถึงขั้นวสี จะไปถึงปัญญาไม่ได้ ความวางใจยังไม่เกิด การวาง ความจำความเกาะเกี่ยวต่อสมาธิยังทำไม่ได้ปัญญาจะยังไม่มา ดังนั้น ปัญญาจะมาแทนสมาธิเมื่อบุคคลนั้นชำนาญต่อสมาธิดีแล้ว อย่างนี้ก็จะเหมือนกับสติ ที่มาแทนวิริยะ รักษาจิตดีแล้วรักษาจิตดีแล้วสำรวมดีแล้วแล้วความสงบมาแทนเลย ทำนองเดียวกัน ทีนี้ย้อนกลับมาสักครู่นึงมาดูชื่อย้อนมาใหม่ ในคำว่ายมกะยมกะใช่ไหม เรื่องที่12เนี่ย ขึ้นอักษรว่ายังไง บุคคลผู้ทำแต่บาปเรื่องที่13ล่ะ บุคคลผู้ทำแต่บุญนี่ยมกะแล้วใช่ไหม อยู่คนละที่เลย คนละเมืองเลยคนละปีเลยแต่ปรากฏ มาจับคู่แล้วตรงกันข้ามกันได้ เนี่ยยมกใช่ไหมเป็นคู่ ก็ทำให้พอสังคายนาแล้วคนรุ่นหลังกำหนดจดจำง่าย เพราะฉะนั้นสังคายนาเนี่ย ถ้าอย่างนี้นะไม่ใช่ลำดับวันนะ ลำดับวันคือ วันแรกผู้เจ้าสอนใครวันที่สองสอนใครไม่ได้ลำดับแบบนั้น ลำดับธรรมะ ถ้าสอนในรูปคาถามาอยู่ในนี้เรียกว่าคาถาธรรมบท ถ้าจับคู่ได้มาอยู่ในวรรคนี้เรียกว่ายมกะวรรค อย่างนี้เพื่อ ให้คนรุ่นหลังกำหนดจดจำง่ายจำทั้งวรรคเลยเดี๋ยวเราก็จบแล้วเพราะว่าพลิกคำนิดเดียว ก็จำ ได้ทีละคู่ทีละคู่ไป ส่วนเรื่องที่14คำแรกนี้ว่าอะไร ถึงแม้ว่าดารชนจะกล่าวสอนพุทธพจน์ได้เป็นอันมากต่อไปถึงแม้ว่า ดารชนจะกล่าวสอนพระพุทธพจน์ได้เพียงเล็กน้อยนี่ยมกะยัง ยมกะแล้วนี่สูตรเดียวกันเป็นยมกะของตัวเอง เพราะฉะนั้นยมกะเนี่ยจะบอกว่าสูตรเดียวสองสูตรเนี่ยตั้งหัวข้อนั้นไม่ได้ คนละสูตรก็ได้ สูตรเดียวกันก็ได้ ถ้าสูตรเดียวกันคือมีหลายคาถา และเป็นคู่กัน ตอนนี้คู่แบบตรงกันข้ามกัน